สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำยำไข่ดาวกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นไข่เป็ดครับ เครื่องยำครับก็จะมีเป็นหอมใหญ่ ขึ้นช่าย พริก มะเขือเทศ แล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทอดไข่ดาวกันก่อนเลยครับก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้เริ่มร้อนก่อนเลยนะ นะครับ พอกระทะน้ำมันเริ่มที่จะร้อนครับ ก็ไข่เป็ดครับ ไข่นี้เราจะใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะครับ นำลงไปทอดได้เลย อย่างเวลาเราทำยำไข่ดาวเนี่ยครับ ผมจะชอบทำให้ไข่ขาวกรอบๆไข่แดงแบบสุกยังเป็นยางมะตูมนิดๆอยู่ข้างในครับ เนี่ยแล้วแต่ความชอบนะครับ หรือใครจะชอบให้สุกไปหมดทั้งฟองเลยก็ได้เช่นกันครับ หรือว่าจะแบบ ให้เป็นไข่เยิ้มๆแบบไม่หั่นก็ได้เช่นกันครับ แล้วแต่ความชอบเลย ใส่ไข่ลงไปเสร็จก็รอสักครู่ครับ ให้ไข่เริ่มสุกเซ็ตตัวขึ้นมาก่อนนะครับ เนี่ยครับ พอไข่เริ่มสุกเซ็ตตัวขึ้นมาสักหน่อยแล้วก็คนๆเซาะๆได้เลยครับ ไข่ก็จะหลุดร่อนมาจากกระทะอย่างง่ายดายเลยครับ ทอดให้ได้ความสุกกรอบแบบที่เราชอบเลยนะครับ ผมจะทอดไข่ขาวกรอบนิดนึงครับ ทอดนานนิดนึง แล้วก็พลิกกลับหน้าเลยครับ ทอดสองหน้านะครับ ให้กรอบทั้งสองหน้าเลย ไข่แดงก็จะสุกแบบพอดีๆครับ อย่างเมนูยำไข่ดาวนะครับ เดี๋ยวนี้ไปกินตามร้านข้าวแกงครับ เมื่อก่อนเจอบ่อยมาก เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเจอเลย ก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาเลิกนิยมกันหรือว่ายังไง วันนี้นึกอยากกินครับ ก็เลยต้องมาทำรับประทานเองเลย ทำไม่ยากครับ ง่ายๆเลย มีไข่ระเบิดมาหน่อยครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราหั่นไปยำอยู่แล้ว สุกสักหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ สะเด็ดน้ำมันออกเลยครับ สุกคราวนี้ผมพอใจแล้ว แล้วก็พักสะเด็ดน้ำมันรอไว้เลยครับ ทอดต่อเนื่องได้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องยำครับ หอมหัวใหญ่ นี่ก็ หั่นรอไว้ได้เลยครับ ขึ้นช่ายครับ มะเขือเทศ วันนี้ผมใช้เป็นมะเขือเทศราชินีครับ อันนี้ใครจะใช้เป็นมะเขือเทศท้อหรือมะเขือเทศลูกใหญ่อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ความต้องการเลย ครับหั่นครึ่งสักหน่อยครับ แล้วก็พริกครับ วันนี้ผมใช้เป็นพริกจินดาครับ ทั้งเขียวทั้งแดงเลยนะ นี่นำมา สับหยาบๆได้เลยครับ อันนี้เกิดใครไม่อยากให้มันเผ็ดมากใช้วิธีการหั่นฉลับเฉียงๆก็พอนะครับ หรือว่าใครชอบเผ็ดๆจะนำไปโขลกหรือสับเลยก็ได้เช่นกันครับ ปริมาณนี้ปรับเพิ่มรสได้ตามความชอบนะครับ สับแบบหยาบแค่นี้ก็พอแล้วครับ พักรอไว้ก่อน เสร็จแล้วก็มาปรุงน้ำยำมันต่อเลยครับ ก็น้ำมะนาวครับ รสชาติของน้ำยำนี่เราปรุงปรับได้ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบทานเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมากน้อยแค่ไหนครับ แต่โดยปกติแล้วเกิดเป็นยำไข่ดาวเนี่ยครับ เราก็จะปรุงให้ออกเปรี้ยวเค็มดันกันครับ แล้วก็มีหวานตามห่างๆนะครับ ความเผ็ดนี่ก็ตามความชอบเลย แล้วก็น้ำปลาครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บเนี่ยก็จะมาช่วยทำให้น้ำยำเรารสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับ เราไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยนะครับ แบบนี้ คนผสมให้ละลายเข้ากันดีเลยครับ พอน้ำตาลละลายดีครับ ก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ อืม โอเคเลย รสชาติถูกใจเลยครับ เปรี้ยวเค็มหวานตามครับ แล้วก็ พริกที่เราสับไว้ครับ ใส่ลงไปเลย แค่น้ำยำนี่ก็ น่าทานสุดๆเลยครับนี่ เสร็จแล้วก็มาลงมือยำกันเลยครับ ก็ไข่ดาวที่เราทอดไว้ครับ ไข่ขาวกรอบๆครับ นี่หั่นเตรียมไว้เลยครับ ใครจะหั่นสี่แบบผมก็ได้ครับ ว่าเวลาที่เราหั่นสี่เราก็จะได้เป็นไข่ขาวที่มีไข่แดงติดด้วยครับสิ ไข่แดงแบบยางมะตูมน้อยๆครับเนี่ยกำลังดีเลย หั่นสี่แบบนี้หรือจะ หั่นครึ่งหรือจะไม่หั่นเลยทั้งฟองเลยก็ได้เช่นกันครับ แล้วแต่ความชอบเลย สิ แค่เห็นไข่ดาวนี้ กับน้ำยำก็ น่าทานแล้วครับ ฉ่ำๆเลยครับ ใส่ชามผสมรอไว้เลยครับ นี่เลยครับ ไข่ดาวกรอบๆครับ ไข่แดงแบบเยิ้มๆยางมะตูมครับ ฉ่ำมาก น่าทานสุดๆเลย เดี๋ยวเรามาลงมือยำกันเลยครับ ก็เครื่องยำต่างๆครับ หอมใหญ่ครับ ใส่ไปเลย ขึ้นช่าย แล้วก็มะเขือเทศครับ ปริมาณเครื่องยำนี้ก็ตามความชอบเลยนะครับ มากน้อยแค่ไหน ชอบผักเยอะก็ใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็น้ำยำที่เราเตรียมไว้ครับ อืมสิ สีสันสวยงามครับ กลิ่นนี้จี๊ดจ๊าดมาก แค่เห็นก็น้ำลายสอแล้วนี่ก็ใส่ลงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ อืมสิ แค่นี้ก็น้ำลายสอแล้วครับ เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ยำไข่ดาวครับสิ ไข่ดาวแบบกรอบนอก ไข่แดงฉ่ำๆครับ ยางมะตูม ทานคู่กับน้ำยำแซ่บๆจี๊ดๆนี่เด็ดมากครับ ทานเป็นกับข้าวสวยก็ได้ครับ หรือจะข้าวต้มหรือเป็นกับแกล้มนี่ก็เด็ดสุดๆไปเลยครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยำไข่ดาวครับ สีสันสวยงามครับ หน้าตาดูน่ารับประทานสุดๆเลยนี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยำไข่ดาวครับ น่าทานมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับเสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ ก็นี่เลยครับ ยำไข่ดาวของเราเลยไข่ดาวแบบไข่ขาวกรอบๆไข่แดงเยิ้มๆมันยางมะตูมไหมครับ น่าทานมาก ลองชิมดูนะอืมไข่ขาวกรอบๆไข่แดงฉ่ำๆครับ ทานคู่กับน้ำยำแซ่บๆนี่ รสชาติเข้มข้นอร่อยลงตัวสุดๆไปเลยครับ เด็ดมาก นี่เลย ขออีกคำนะครับชิมดูนะสุดยอดเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้จะทำเป็นกับข้าวก็อร่อย กับแกล้มก็เด็ด หรือจะทานกับข้าวต้มนี่ก็ลงตัวสุดๆไปเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ